ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ผัดสิอันบูอันกำแพงเนี่ยบอกเข้าไป
เออ
โอ้ย
ก็ได้
ไปได้มันเอาไปพูดไปไปเบรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถตามไป
เดี๋ยว
ว้าย ลบได้แอนเลย
เอ้ยไม่เป็นไร
สายเยอะๆสาย
ลบลบ
เราไปดูแล้วเมื่อกี้
เยอะๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปไปไป
โอ้ย
ไปมา
อย่าเบรกแล้วหนังเยียดๆเนาะสูถ้าเกียร์ถอยอยู่กระไร
มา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 
คุณน่ะ
ลุงแค่เขาคนขับไหม
แห้งตื่นบ่ แห้งตื่นเสียงบ่
พอพอ
ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะเพื่อสิได้ติ พูดแล้ว
เหยียบเบรกอะไรขนาดนั้น ไฟมันมากเลยเกียร์ถอยน่ะนะ
เดี๋ยว
อ๋อมันติด
เดี๋ยว
ตื่นเสียงพร้อมบ่ปุ๊
เดี๋ยว
โอ้ยจะเบียด
รถไอ้ปุ๊กับรถลุงอันเดียวกันไหม อ๋องั้นโอเคได้อยู่
เดียวกันกระปุกเหมือนกัน คนละรุ่นนี่เฉย
เออ
ล็อก ล็อก โอ้ยอันมันก็บิดเนาะมันล็อกกลับมาผิดตัวเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะเตรียมขน ลงทานขึ้นรถแล้วนะคะ
ปลาระเบิดฟูเดี๋ยวนี้
นะคน
กัน
ถอยรถปุ๊นะ
ดูนะคะวันจันทร์นะคะสีเหลืองนะคะ
โชเฟอร์ใหม่
กดกันหน่อยเนาะ
ลุงเมื่อกี้มันได้ยินเสียง
อีดอีดแต่พุ่นเลยมา
คือเสียงอะไรลุง เสียงยังไม่รู้มันวิววิววิวอยู่น่ะ
เสียงเบรกเสียงเบรก
ไปเปิดดากมัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปเปิดดากไหมแอน
ฮะ
เปิดดากไหม
เปิดดากใช่ไหม เปิดก็ได้ไหมทำไมรู้จะให้เปิดดาก
เอา
ดูสภาพรถไฟดูเลย
เปิดดาก
อืม รถแม่ลูกอ่อน
ได้ยังเป็นยังล่ะ
ก่อนไม่อยากเบิ่งแล้วมันคืออย่าง ในรถ
ไม่อยากเบิ่งเลยบ่
เอาตาด้า
อืม
ยกไม่ไหวไปเรียงเลยเจ้าน่ะ ตาด้าขึ้นไปขึ้นไป
จ้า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 
จ้ะ ขอยกให้
อ่า
โอ้ คนใหม่บ่แม่น ลำโพงคือหยังน่ะลำโพง
สวัสดีค่ะ FC ช่องบ้าน
ไวมาก
ไวมาก
ไวมากเลย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ รถจะมาถ่ายเสร็จแล้ว
โอ้
โอ้
ป้าแตนฮะ
เอาว่าก๋วยเตี๋ยวยังไม่ขึ้นแล้วเสร็จได้ไงอ่ะ
ป้าแตนฮะกะยกกล้อง
หม้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อยังอยู่
อืม
ยังหม้อก๋วยเตี๋ยวยัง
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ขึ้น นี่เครื่องขึ้นไปแล้วเหลือว่าก๋วยเตี๋ยว ก็ไป ทำก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียนบ้านสวัสดีนะคะกับให้กับเด็กๆทานนะหรือคุณนันทนานะคะคุณนันทนาเป็นเจ้าภาพนะคะจริงๆคุณนันทนานันทนาไม่ใช่พัฒนาเนาะคุณนันทนานะ
ยกหม้อ
นันทนา
คะก็คือจริงๆแจ้ง
คุณนันทนา
ก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้มีจังหวะนะ
ยังแต่หมอบ่บัดนี้
คือว่า
เออ
จังหวะที่จะไปอ่ะมันไม่ยังไม่สะดวก
โอ้กระติบข้าวเบิดแล้วตัวนี้
ก็เลยเป็นวันนี้นะคะทุกคนเลื่อน
เบิดแล้ว กับ
ขายดีขายดียังสามหน่วย
ถัดมาถัดมา มัน
สารพ่อบ่
นานเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเดือนไหมเนี่ย
หือ โอ้มันเพื่อสิได้เนาะ
คนก็วันนี้ได้เลิกได้ยาม
สานเป็นเดือนพุ่นแหละเพื่อสิได้มาเฮ็ด
จะมาถึงให้พัฒนา มอบก๋วยเตี๋ยวนะคะให้เป็นอาหารกลางวันเด็กๆนะคะทุกคน
<coughs> เจ็บคอแล้ว
วันเกิดแกหรือเปล่า
วันเกิด
วันเกิดใช่ไหม วันคล้ายวันเกิดคุณพัฒนานะคะ
วันคล้ายวันเกิดตั้งแต่เหิงแล้วละ
ก็ต้องขออภัยด้วยเรื่องมันจะถึงตอนนี้เลยจริงๆก็ผ่านมาแล้วนะคะทุกคน
เอ็ดย้อนหลัง
แต่เราก็ยังไม่ ทิ้งนะคะได้จังหวะเวลาแล้วก็
โอ้ยลูกได้
อาจจะช้าหน่อยแต่ดีกว่าไม่มานะคะทุกคน
มันจะได้ยกแก๊สไปนำบ่
ทำช้ายังดีกว่าไม่ทำ
เอาแก๊สก็ต้องเอาไปไม่ใช่หรอ
ไปแล้วก็ไปสิลวกอย่าง
เอามายกมาหม้อก๋วยเตี๋ยวน่ะ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
ลุงบอกให้ยาชี้ยกหม้อก๋วยเตี๋ยว
อยากได้สวทสวไม่ไหว
เขาใหญ่ไฟยกใช่ล่ะ
ตอนมันยกไหว
กำลังหาอันนี้เฮออยู่นี่
เป็นบงกระเท่ามีสันใหญ่มีเท่าไอ้ปุ๊
อยู่ไสล่ะปุ
สันใหญ่มีสองคน
โอ้ยตัวใหญ่ที่ปูน้ำบ่มีแห้งเลย
สันใหญ่ได้ลูกเลยเอามามามา
นะ ที่บอกเด้อไปการครอบหัวเป็นหัวทิ่มก็ได้น่ะ
น้ำ
อืม
หลังมันบ่ดีเลยหลังบ่ดี
เออเห็นไหมจักสันน่ะ
หลังบ่ดีเลย
ปุ
โอ้
บอกว่าหลังบ่ดีเลย
เพิ่นว่าให้ยกหม้อก๋วยเตี๋ยว บ่ต้องยิ้มดอกนะ
ยกกันสามคนสี่คนตรงนี้ไม่ร้อนใช่ไหม
มัดอันนั้นแล้วเหรอ มัดอันนั้น
ไม่ร้อนแล้ว
ย่ามัดอยู่
ก็มันยก
โอ้
อืม
หมอก๋วยเตี๋ยวกับป้านะหมอก๋วยเตี๋ยวใหญ่กว่าป้าเด้อ
ฮะ
มันไกลเล่นหิวไม่ได้
ฮะ แล้วมัดหูมัน
เราต้องหิ้วขึ้นไปก่อนหิ้วน้องนะ
เดี๋ยว แล้วมัดหูปิดอย่างนี้เราจะไปหิ้วตรงไหนเนี่ย โอ้ย
บอกว่าจะหิ้ว
หม้อก๋วยเตี๋ยวเอง
นี่นะคะ
ไปปุ๊
ไม่มันเจอ
ต้องหวนกันจอย
มัดแขนไว้ก็สิยกขึ้นจัง
ได้แล้วป้า
ตอนนี้ก็ยกหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ใดล่ะเนาะ
น้ำนะคะหนักนะคะ
โอ้
บุย
โอ้ถึงกับเสียง
โอ้ ป้าบอกว่าขอยกหม้อก๋วยเตี๋ยวเองงาน
ร้องลั่นเลยนะคะ
โอ้ย
นี้
ป้าดู
โอ้ย โอ้ย
ยัง
แน่แนมหนาแล้ว
ยังไม่เอาอีก
ยัง
นั่น
ยังเลย ยัง
ยังยืนดูอีก
แม่
เอา
จบลงจม โอ้สู้จริงๆ
ยัง
ก็แนมหน้าแล้วก็ยังเฮ็ดซะ
ไม่ไปอีกยังไม่ไปอีก
เมื่อคืนมาเดี๋ยวสิเฮีย
บ่ขึ้นเลยบัดนี้
ยัง
อันนี้ต้องช่วยกันหลายๆคนนะคะ
พ่อนี่มันมาสั่งปัญหาให้กันแท้เนาะ
ป้า ป้าหนึ่งสองสามเอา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 
มาแล้วปุ๊
สามคน
เอาเถอะมันสิเฮียสิความนี่
อืม
หนึ่งสอง
โอ้ ยยกสองนิ้วพี่น้อง
พูน
ยกสองนิ้ว
อ้วน
มา กูมาหัดปาดนี่ เมื่อกี้ย่าสิหัดหูหมอไว้เบิด
เออ
หัดหูหมอไว้หาพอหิวก็ว่าได้ นะหัด
เราสิให้โจมคนขึ้น
มันสิเฟียดมันสิเฟียด
เบิกนะป้าแตงไว้เบิดเลยจ้า
สุดยอดอ่ะใครบอกว่าป้าแตน ไม่มีแรงฮะ
ยัง ยังแก๊สบ่บาดนี้
ไม่มีใครกันใส่กระแทกอยู่
แรงเยอะมาก
ข้าง
ขึ้นเลยว่าไง
เลยฮะ
บอก
ว่ามีเกียร์แหงยกอันภูเขาเล็กไฟ
ง่ายนะเมื่อกี้ให้ยกหม้อก๋วยเตี๋ยวสำนีซื้อ
บ่เป็นหยัง นะคะขนขึ้นรถแล้วนะคะ
มาบีดหูห้องอีกได้เลยนี่ ศูนย์นะศูนย์นะหัน
นั่นศูนย์อีกแล้วจะมาศูนย์อีกวัน
มันศูนย์นะ
ดูหนังอีก
ศูนย์ได้มาคอยให้เพิ่นยกเมื่อกี้
ก็นักขึ้นแล้วนะว่าขาดผัวจะรู้สึกไหมทำเอง
พวกเขาบอกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วอยากนะ
เก็บทำความสะอาดด้วยนะ เปิดให้เบื้องน้องไผ่แน่นั่นน่ะ
อืม
ของแอดมิน
สองทางเลย
คนหลงว่านั่งมาแม่มันอ่ะ
อืม
เออ
รถแม่น
สองทางเลย
มีดเหรอ ไม่ต้องเอาไปหรอกที่โรงเรียนก็มี
มีดดีนะในห้องค่อยน่ะ โอมกิ๊บเลย
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยค่ะ
เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ
ยาชีเก็บช่วยเลยยาชี
อืม
แก๊สหัวแก๊ส
ก็นั่นแหละหัวแก๊สนั่นแหละสำคัญนั่นแหละหัวแก๊สมา เอามาดิ รอเอามาดิ
<laughs>
คลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
เตรียมแต่ขากล้องบ่
ไอ้ที่พ่อใส่ไปบอกปูเราไกลๆ มันสารสีมันของเพลงเนาะ
กล้องเตรียมหมดแล้วแต่
สอ
พอสีมันก็ไม่
นั่งสามล้อ
ฤษี
ไกลเท่าไหร่ดอก
ไปไหม นั่งสามล้อไปก็ได้นะเรา
จะรอของเต็ม ป้าพอละเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์อีกแล้วนะทำเราไปเจ็ด
สามล้อไป
แหม สามล้อไปขนของลงเลยบัดนี้ติ
ป้าอันนี้ดีกว่า
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อันนี้ดีกว่าวิธีนี้เดินไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เดินไป
เดินไป
ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาลุงก็เตรียมแก๊ส
โอ้ย
แก๊ส
ป้า